สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีกิจกรรมดีๆ จากทาง True d t a c แล้วก็ บวกกับ GMM นะครับ XGMM Music นะครับผม เสริมดวงปังรับพลังมู in Japan ซีซั่น2นะครับ ก็อยากจะบอกว่ารายการนี้นะครับก็คือตัวเฮียเนี่ย ได้ไปซีซั่นแรกแล้วนะครับผมก็คือรายการนี้ confirm ว่าแจกจริงนะครับ พาไปจริงนะครับ แล้วก็เป็นทัวร์กินหรูอยู่สบายจริง ๆนะครับ อันนี้แบบไม่มีแบบ ที่ต่างเลยไปแล้วมันไม่มีอะไรที่แบบมันร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันมีแต่มันดีมันดีมากนะครับ มันไม่มีแบบมันร้ายออสการ์มันร้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ แต่รอบนี้คือ ดีจริงๆนะฮะผม โอเคนะครับ เป็นยังไงนะฮะเรามาฟังกันเลยนะครับผม True d t a c X GMM Music นะจัดกิจกรรมลุ้นแพ็กเกจทัวร์นะครับ แพ็กเกจทัวร์นะ ไม่ใช่แบบตั๋วเครื่องบินนะ เป็นคือ มีตั๋วเครื่องบินด้วย แล้วก็มีที่พักด้วย แล้วก็พาไปเที่ยวด้วยนะครับ 5 วัน 3 คืนกับหมอเมมีเซนส์นะครับ เพียงสมัครบริการ SMS บันเทิงจาก GMM Music ก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดี รับรางวัลเที่ยวญี่ปุ่นสุดฟินนะครับผม ของรางวัลนะฮะเขาจะแจกทั้งหมด 5 รางวัลนะครับ รางวัลทั้ง รางวัลละ 2 ที่นั่งก็ทั้งหมด 10 คนนะครับผมรางวัลละ 140,000 บาทนะฮะรวมทั้งสิ้น 700,000 บาทนะครับผม แคมเปญนี้มีการ ออกขอใบอนุญาตนะครับ ถูกต้องนะครับ เลขที่ 359/2567 นะครับ ก็คือว่ามีการขอแบบอนุญาตแบบได้จัดกิจกรรมนะครับ ก็คือไม่มีการ เทแน่นอนนะครับผมยกเว้นมีแบบอุบิเหตุที่มันแบบสุดๆจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือแบบไม่ได้จัดเองนะ อันนี้คือแบบทางราชการเขารับทราบรับรู้นะครับผม ระยะเวลานะครับร่วมสนุกตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาถึงวันที่ 30 กันยานะครับวันนี้ก็ยังมีโอกาสเล่นอยู่นะครับ ยังร่วมกิจกรรมได้นะครับผมก็จะจับรางวัลวันที่ 11 ตุลานะครับ แล้วก็ประกาศผู้โชคดีวันที่ 25 ตุลานะครับ ถ้าเกิดว่าประกาศผู้โชคดีวันที่ 25 เนี่ย อีกก็ประมาณพฤศจิกาธันวาถึงจะได้เดินทางนะครับ ก็ช่วงนั้นก็คือหน้าหนาวเลยนะฮะของญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้คือฟินจริงๆ ก็คือแบบไปเจออากาศเย็นๆที่ญี่ปุ่นเลยนะครับผม ก็เงื่อนไขนะครับผมต้องสมัครนะครับ คืออันเนี้ยคือวันที่ 25 มันก็ตุลาแล้วอะแล้วแบบถ้าเกิดจะอีก 2-3 วันแบบประกาศผู้โชคดีเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบพาไปเลยอะคงไม่ใช่อะน่าจะพฤศจิกาไปปลายหรือไม่ก็ธันวาต้นๆหรือไม่ก็มกราเลยอะแน่นอนนะครับ ก็เงื่อนไขนะกิจกรรมนะครับ สมัครนะฮะบริการบันเทิงจาก GMM Music 3 บริการวงเล็บนะฮะ3บริการนะครับ หากสมัครน้อยกว่า3บริการไม่เข้าเกมร่วมสนุกและจับรางวัลพูดง่ายๆคือถ้าเราสมัครไม่ถึงนะฮะอันนี้เป็นแบบเงื่อนไขในการร่วมกิจกรรมก็คือสมัคร SMS นะครับแล้วจะมีคอนเทนต์มาให้เราทุกที่เบอร์มือถือที่เราสมัครนะฮะจะมีการตัดเงินทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าเราสมัครเหมือนกันแต่ว่าไม่ถึง3บริการนะครับก็จะ ได้แต่คอนเทนต์มาอ่านนะครับได้แต่ SMS ที่รับมาเอามาอ่านนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ร่วมสนุกไม่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับผม ก็ นะครับ แล้วก็สมัครตั้งแต่วันเริ่มกิจกรรมจนถึงวันที่สิ้นสุดกิจกรรมและยังคงเป็นสมาชิกบริการนั้นๆจนถึงวันสิ้นสุดกิจกรรม พูดง่ายๆคือว่าอย่างน้อยนะครับคุณต้องสมัครนะครับ SMS นะครับ ตั้งแต่วันที่วันไหนก็ได้เนี่ยภายในตั้งแต่วันที่1พฤษภาถึงวันที่30กันยาและนะครับ และ สิ้นสุดกิจกรรมเนี่ยมันกิจกรรมมาสิ้นสุดก็คือประกาศผลโชคดีวันที่25ตุลานะฮะอย่างน้อยนะครับควรจะนะครับไม่ใช่ควรจะเลยแหละ กิจกรรมมันสิ้นสุดก็คือประกาศผู้โชคดีวันที่25ก็จะต้องสมัคร SMS ถึงวันที่25นะครับผม ก็จะมีอะไรบ้างนะครับบริการ SMS นะฮะบริการดวงความรักนะครับดอกจัน471ดอกจัน40นะครับอันนี้นะครับ บริการดวงการเงินนะครับดอกจัน471ดอกจัน41นะครับบริการดวงการงานนะฮะดอกจัน471ดอกจัน42สี่เหลี่ยมนะครับแล้วกดโทรออกนะฮะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีบริการตอบกลับมา SMS ตอบกลับมานะครับแล้วก็แปลว่าโอเคเราได้สมัครแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่ากดไปแล้วแล้วก็มี SMS ตอบกลับมาว่าเราได้สมัครไปแล้วนะครับแต่วันต่อมาไม่มีการส่ง SMS มาให้เราเลยนะครับไม่มีการหักเงินเลยนะครับ อันเนี้ย ต้องโทรศัพท์ไปที่ GMM Gummy นะครับอาจจะแบบเกิดความผิดพลาดอาจจะสมัครแล้วสมัคร แล้วไม่ได้ระบบไม่ตัดเงินนะครับก็ จะเป็นการสุ่มเสี่ยงว่าเราอาจจะไม่ได้สมัครจริงๆนะครับหรือว่าอาจจะแบบไม่ได้ เกิดการผิดพลาดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นเพื่อความชัวร์นะครับ จะต้องสมัครทั้ง3บริการนี้แล้วจะต้องวันต่อมาจะต้องมี SMS เข้ามาหาเรานะครับต่อวันนะฮะทุกวันด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีเลยนะครับ หรือว่าสมัครแล้วนะฮะมีแค่ครั้งแรกครั้งเดียวที่สมัครแล้วก็ไม่มีเลยหายต่อมไปเลยนะ ก็คือโทรศัพท์ไปที่ GMM Gummy นะครับแล้วเช็คว่าเราสมัครได้สมัครแล้วหรือยังนะครับทำไมไม่มี SMS กลับมานะครับ และนะครับสำหรับคนที่อยากเพิ่มโอกาสลุ้นนะครับอยากเพิ่มโอกาสฮะอันเนี้ยสามบริการนี้น่าจะเป็นของหมอมีนะครับ ก็ยังมีบริการอื่นๆด้วยนะครับเช่นดวงดีสุขภาพนะครับ ดอกจัน 47132 นะฮะดวงมหาเฮง43นะฮะอันนี้น่าจะเป็นแบบ48เนี่ย4ดวงมหาเฮงดวง365อะไรพวกเนี้ยน่าจะเป็นเหมือนแบบบอกว่า จะเป็นเหมือนการ บอกว่าเลขเด็ดเลขดังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะลุ้นทุกวันที่15กับลุ้นที่ปลายเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บันเทิงตัวตึงนะฮะดวงดีมีสุขนะครับเมจิกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ข่าวสารบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแบบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะฮะลุ้นนะครับได้เพิ่มนะครับผมสมัครเพิ่มยิ่งสมัครบริการเพิ่มมากกว่า3รายการเท่าไหร่คุณยิ่งมีสิทธิ์โอกาสที่จะได้ เป็นผู้โชคดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับยิ่งมีการตัดเงินจากซิมเราเยอะเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาส ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นมากเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเบสแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็คือ สมัครสามบริการนี้เป็นยืนพื้นไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วอยากเพิ่มหรือหาอย่างอื่นเพิ่มนะครับผม บริการข้อความละ3บาทนะครับวันละ3ข้อความนะครับผมก็ทั้งหมดก็คือ9บาทต่อวันนะฮะต่อ1บริการนะครับ ก็ จะมีการกดเข้าไปก็จะอ่านคอนเทนต์ได้เลยนะฮะกับอีกแบบที่นึงก็คือเราต้องกรอกรหัสเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัครกดเข้าไปแล้วก็จะส่ง OTP มาให้เราถึงจะเข้าไปได้นะครับเข้าไปอ่านได้แต่ถ้าเกิดว่า ส่งลิงก์มาให้กดใส่เบอร์รหัสได้ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วแล้วแบบบริษัทมันขึ้นว่า แล้วคุณยังไม่สมัครบริการนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือต้องรีบโทรศัพท์ไปที่ GMM Grammy นะครับเพื่อ confirm ว่าเฮ้ย เราสมัครแล้วนะแล้วก็ได้รับ SMS ด้วยแต่ว่าทำไมเราอ่านคอนเทนต์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องไปคุยกับเขานะครับต้องโทรศัพท์ไปอีกทีนึงนะฮะแต่ว่า ถ้ามี SMS ต่อกลับมาทุกวันเนี่ยก็คือว่าเราน่าจะสมัครได้แหละมีสิทธิ์ลุ้นนั่นแหละแต่ว่า มันไม่ได้คอนเทนต์ไง <laughs> คือเราอยากอ่านคอนเทนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบได้อ่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็พอประกาศเสร็จแล้วจะมีการโทรศัพท์มาจากทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าคุณได้รางวัลให้ add ไลน์เข้าไปนะครับขั้นแรกเลยถ้าเกิดว่า มีคนโทรศัพท์ว่าเราอ่ะเป็นผู้โชคดีนะอย่าเพิ่งตกใจนะว่าเฮ้ยมันอาจหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ให้เราเนี่ย โอนเงินนะครับ ไม่ให้เรา อะไรอ่ะออกอะไรแบบคุยผ่านไลน์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะเขาจะให้เรา add ไลน์เข้ากลุ่มนะครับ add ไลน์เข้ากลุ่มก่อนนะกลุ่มที่ผู้เป็นผู้โชคดีอ่ะ แล้วก็ให้ส่งเหมือนแบบ เขาจะให้ไลน์ให้กับเจ้าหน้าที่ติดต่อให้ส่งพวกเอกสารพวก เขาถามว่าเรายืนยันสิทธิ์ไหมถ้าเรายืนยันสิทธิ์แล้วก็เขาก็จะให้เรา add ไลน์กับเจ้าหน้าที่ประสานงานแล้วก็ให้เราอ่ะส่ง สำเนาบัตรนะครับพาสปอร์ตส่งให้เขาดูนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องแบบ แต่ว่าเราไม่ต้องแบบว่าแบบสแกนหน้าอะไรนะ มันไม่อันนั้นอาจจะหลอกลวงแล้วนะฮะแต่ว่านี่คือเขาจะให้ส่งแบบสำเนาบัตรนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะ พาสปอร์ตหน้าแรกพาสปอร์ตนะครับแล้วถ้าเราส่งไปแล้วนะฮะเขาจะนัดเราไปที่ GMM Grammy นะครับไปที่ตึกนะฮะเพื่อจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับผม จะเป็นทั้งหมด 12% นะครับเพราะหักที่จ่าย 5 แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7 นะฮะรวมเป็น 12% นะครับ ก็ไปที่ GMM Grammy อันนี้แปลว่า confirm แล้วถ้าเขานัดไปที่กรุงเทพอะไปที่ตึก GMM อะแปลว่าของแท้นะครับไม่มีการหลอกลวงนะครับผม บริการเติมเงินนะครับอันนี้จะต้องมีเงินเหลือในระบบไม่ต่ำกว่า50บาทนะไม่ใช่แบบ สมัครเสร็จปุ๊บนะฮะประกาศผลปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแบบทิ้งซิมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับณวันที่ได้รับรางวัลนะครับผมก็วันที่รับรางวัลเนี่ยเขาอาจจะนัดกันไปหลังวันที่25เพราะว่าเขาประกาศเนาะแล้วหลังจากวันที่25ตุลาเขาจะนัดไปที่ตึก GMM Grammy ฉะนั้นเราต้องเติมเงินในซิมนะให้มันยังมีเงินในซิมอย่างน้อย50บาทนะถ้าต่ำกว่า50บาทเขาอาจจะตัดสิทธิ์นะโอเคนะครับ ต้องติดต่ออันนี้เรารางวัลภายใน30วันนะครับผมไม่สามารถโอนสิทธิ์ได้นะฮะสามารถสมมุติเป็นชื่อเราซิมชื่อเราเราต้องไปเองนะครับกับหาอีกคนนึงมาไปด้วยนะครับ ไปยกให้แม่ให้พ่อ ให้หลานให้เพื่อนไม่ได้นะ หากตรวจสอบพบหมายเลขผู้โชคดีซ้ำซ้อนกับคณะกรรมการซ้ำซ้อนกันสมมุติ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ <coughs> สมมุตินะเราแบบมีทั้ง DTAC แล้วก็มีทั้ง True Move อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใช้เบอร์ของเราเนี่ยสมัคร SMS ร่วมบริการเนี่ยเพื่อให้ได้สิทธิ์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยสมัครบริการนะฮะปรากฏว่าเขาจับมาเราโชคดีเฮงมากเลยเราได้เบอร์ที่1เราก็ได้เบอร์ที่2ก็ของเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันซับซ้อนกันนะฮะก็จะเขาจะจับรายชื่อผู้โชคดีใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับผม อันนี้ 1,000 บาทขึ้นไปต้องจ่ายภาษีนะจ่าย 5% แล้วก็ 7% นะครับรวมเป็น12นะครับผม พนักงานห้ามเล่นนะครับไม่สามารถร่วมสนุกได้นะครับ <coughs> ผู้โชคดีนะครับไม่เคยเป็นผู้โชคดีกิจกรรม True Corporation จำกัดมหาชนและ GMM Grammy จำกัด รวมทั้งบริษัทในเครือที่เกี่ยวข้องมาก่อนหรือหากเคยเป็นผู้โชคดีแล้วต้องมีระยะไม่ต่ำกว่า6เดือนขึ้นไปถึงจะมีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีในกิจกรรมนี้ได้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เฮียก็คือได้นะครับ ได้รางวัลจากกิจกรรมนี้นะครับ เขาก็ตอนแรกก็กลัวนะ เขาโทรศัพท์มาแล้วให้เรา add ไลน์แล้วให้ส่งแบบพวกข้อมูลแบบ หน้าแรกพาสปอร์ตครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนให้เขาดูอะไรเงี้ยว่าเขาจะเช็คว่าเฮ้ยเรามีจริงไหมอะไรเงี้ยเราแบบ ตรงกับเบอร์ที่เบอร์ซิมของเราไหมอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณต้องส่ง2อย่างให้เขานะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่ส่งอ่ะ มันก็เหมือนเราไม่ได้ยืนยันสิทธิ์นะครับผมแต่ว่าแค่ส่งแบบ บัตรประจำตัวประชาชนหน้าแรกไปไม่ได้ส่งด้านหลังนะส่งเฉพาะด้านหน้าไปอ่ะมันก็ทำอะไรมากไม่ได้ไง หรือว่าจะมาสแกนหน้ามันก็เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ตอนนั้นก็คิดอย่างนั้นก็เลยส่งไปแล้วก็โอเคยืนยันสิทธิ์นะครับ ฉะนั้นถ้าผู้ที่ <coughs> เล่นกิจกรรมนี้นะครับก็ถ้าเขาโทรมายังไงก็ทำตามที่เจ้าหน้าที่ที่โทรบอกมานะครับผมต้องจำได้ด้วยนะฮะว่าเราแบบเล่นของ GM Gummy นะครับ ตัวนี้นะฮะก็สำหรับใครที่ไปนะครับก็จะได้ไปกับหมอเมย์นะครับผม หมอเมย์ก็จะเป็นแบบมีเซนส์อะไรเงี้ยแต่ว่าหมอเมย์ก็จะเป็นคนที่แบบถ้าเราไม่ถามนะครับแกก็จะไม่พูดนะครับก็หมอเมย์ก็จะไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ทักแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำอย่างนั้นนะครับแล้วเรามีปัญหาหรืออะไรมีอะไรแบบ พิเศษอะไรอย่างเงี้ยหรือเราจะขอปรึกษาอะไรเงี้ยอาจจะขอเข้าไปแบบช่วย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับผมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยหมอเมย์ตอบนะครับแต่ถ้า แบบเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยหมอเมย์ก็จะไม่ทักอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยว แกก็จะเล่าให้ฟังในรถนะฮะอันนี้คือแบบอยากอุบเอาไว้ก่อนนะครับถ้าไปกับหมอเมย์นี่คือแบบได้ความรู้อะไรมากมายเลยนะฮะแล้วก็ เฮียก็แบบรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบ ฟังแล้วเราก็มันก็ต้องทำอย่างเงี้ยทำแบบนี้แหละมันถึงจะแบบดีกับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบางอย่างคือแบบ มันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ ไปยุ่งกับคนอื่นเนี่ยทั้งที่เขาไม่ได้ต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับก็ถ้าแบบเจอหมอเมย์อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะแบบว่างๆอยู่แล้วก็ไปขอปรึกษาอะไรเงี้ยสอบถามได้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจะให้หมอเมย์มานั่งทักแบบดูดวงรายคนไม่มีนะครับผมในทริปนี้ไม่มีนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ สมัคร SMS นะครับผมแล้วก็รอลุ้นเป็นผู้โชคดีเลยอยู่ที่บ้านนะครับง่ายๆนะครับไม่ต้องไปกรอกไม่ต้องไปซื้ออะไรละกดมือถืออยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็ ได้รับลุ้น ได้สิทธิ์ลุ้นนะครับไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปสมัครนะ ยิ่งสมัครเยอะนะครับ ยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับผม แล้วก็บอกเลยว่าทัวร์เนี้ยมันดีจริงๆนะฮะเพราะว่าผู้บริหารไปเองนะครับ ก็จะมีแบบผู้บริหารของ ทาง True นะฮะทาง GM Grammy นะคือเราไปกับผู้บริหารน่ะผู้บริหารนอนไหนเรานอนโรงแรมตรงโรงแรมนั้นนะครับ ผู้บริหารกินอะไรเรากินแบบเดียวกับผู้บริหารเลยนะครับ ไม่มีการแบบอันนี้ผู้โชคดีกินอย่างหนึ่งผู้บริหารไปกินอย่างหนึ่งไม่มีนะครับ กินห้องเดียวกัน กินสถานที่เดียวกัน นอนโรงแรมเดียวกันนะครับ แบบนี้แบบทั้งทริปเลยนะครับ ผู้บริหารนะครับ ได้ข้าวกล่องเราก็ได้ข้าวกล่องเหมือนกันนะครับ ก็คือแบบมื้อแรกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบได้แบบเป็น ซูชิกับน้ำเปล่าเนี่ยเพราะว่าแบบเราต้องรีบมากพอลงมาลงคือถ้าเป็นทัวร์ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะวันแรกเนี่ยก็คือเดินทางก็คือเดินทางเย็นนะไปถึงนู่นเช้านะครับ ก็ เป็นอย่างนี้ทุกทริปนะครับ เพื่อแบบประหยัดนะครับ เพื่อแบบเขาเรียกอะไรล่ะ เพื่อไม่เสียเวลาแล้วกันไม่ได้เรียกประหยัดแต่เพื่อไม่เสียเวลานะครับ กินแบบเลี้ยงทุกมื้อนะฮะถ้ามื้อไหนไม่เลี้ยงก็จะให้ pocket money ไปหากินเองไม่ใช่แบบไม่ได้หากินเองให้แบบให้เราเลือกซื้อกินเองได้ที่สถานที่ที่ เราเขาจะเป็นเหมือนเป็นศูนย์อาหารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีแบบ pocket money ให้เลยนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ได้แบบซื้อของอะไรอ่ะ คือเราแบบไปตัวเปล่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องจ่ายทิปไกด์นะครับผมก็ไม่มีไกด์แบบมานั่งให้เราแบบเก็บทิปอะไรเงี้ยไม่มีนะครับผม แล้วก็ของทางทัวร์เนี้ยนะครับ ก็ ไกด์ที่ไปกับเราอ่ะเขาไม่ <laughs> ได้หาของมาขายด้วยนะ เขาไม่แบบผม <laughs> มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไปรอบไปญี่ปุ่นอ่ะ ก็คือ มีแต่ไกด์อ่ะ ซื้อของอ่ะ ซื้อของฝาก <laughs> ตามจุดต่างๆที่ไปแวะอ่ะ แล้วมาแบ่งให้กับ ลูกทัวร์ทุกคนอ่ะกิน <laughs> เราไม่มีแบบ อันนี้ผม รับมานะครับ แล้วก็แบบ ใครอยากได้มาสั่งกับผมไม่มีนะครับ ไปที่ตอนรอบญี่ปุ่นอ่ะไม่มีนะครับ ก็คือ แล้วแบบว่าก็คือซื้ออ่ะไปแวะตรงไหนก็ไปซื้อของตรงนั้นนะฮะ แล้วก็แบบเป็นพวกลูกอมพวกขนมขบเคี้ยวอ่ะมาเดินแจกรถอะไรอย่างเงี้ย แวะตรงนี้ก็ซื้อมาแจกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ <laughs> ดีจังเลยเนาะ <laughs> ได้กินขนมแบบไม่มีไม่แต่ว่าหมดแล้วหมดเลยนะ ไม่มีเบิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับผมก็เป็นทัวร์ที่แบบประทับใจมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสนะครับ แล้วก็ ไป ไปร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือทัวร์ดีจริงๆนะผู้บริหารใจดีมากเลยนะครับคือเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยจะเรียกรวมกลุ่มกันเพื่อเลี้ยงไอติมอย่างเดียวเลี้ยงข้าวเลี้ยงโค้กเลี้ยงคือแบบ เราแบบทุกคน <laughs> รวมกลุ่ม กินไอติมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เจอ10ล้านก็จะเลี้ยง10ล้านอ่ะ <laughs> แบบแต่ว่าพอดีแบบเวลามันไม่พอไงบางทีมันแบบเวลามันไม่พอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผู้บริหารก็แบบเอามันเพราะว่าแบบลูกทัวร์เนาะไปกันประมาณ20คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน มีเจ้าหน้าที่ด้วยกว่าจะได้ไอติมทุกคนอ่ะก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะก็คือเหมาร้านอ่ะแล้วก็แบบทีละคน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 อะไรอย่างเงี้ยกว่าจะถามว่าทุกคนกินรสอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบหมดครึ่งชั่วโมงแล้วถ้าบางสถานที่ ที่เวลามันน้อยอ่ะมันจำกัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เขาก็แบบเขาอยากเลี้ยงนะแต่เขาเลี้ยงไม่ทันเลยเพราะว่าต้องรีบไปรีบกลับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะคือถ้ามีเวลาเนี่ยคือแบบ จุกๆเลยอ่ะเลี้ยงกันจุกๆเลยนะครับผมก็พาไปไหว้พระด้วยนะฮะก็จะมีเทคนิคในการขอพรว่าเรื่องนี้แบบที่นี่นะแบบ ขอพรเรื่องนี้เดี๋ยวจะดีจะวิธีการทำอะไรยังไงนะฮะแล้วก็ จะแบบโอเคอ่ะมันจะได้แบบมีแบบ อีเวนต์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมไปสมัครนะครับแล้วก็ ไป ต่อ SMS กันนะครับแต่ว่าในซิมเติมเงินก็ต้องมีเงินนะถ้าเกิดว่า ในซิมเติมเงินไม่มีเงินอ่ะมันก็หักไม่ได้นะฮะแต่ถ้าไปรายเดือนเนี่ยอันนี้ก็คือต้องจ่ายนะ อย่าค้างนะถ้าค้างค่าบริการก็ไม่ได้สิทธิ์ร่วมสนุกนะครับ โอเควันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่ไปที่ญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นปลายปีนะครับ อย่าลืมสมัครนะครับใช้ซิม True Move หรือว่า DTAC ก็ได้นะครับมีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นค่ายอื่นไม่มีนะสมัครได้แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ลุ้นนะครับอันนี้สงวนไว้เฉพาะของTrue Move นะครับกับ DTAC นะเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวเฮียเองก็เคยใช้ซิมอื่นๆนะครับใช้ของค่ายอื่นนะครับสมัครแล้วนะกดก็ได้ SN เหมือนกันโดนตัดเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าอยากอ่านคอนเทนต์ไงไม่ได้อยากแบบเขาเรียกอะไรล่ะลุ้นอะไรอย่างเงี้ยพอดีอันนี้มีลุ้นด้วยนะฮะก็ได้อ่านคอนเทนต์ด้วยได้อ่านเนื้อหาด้วยได้แบบ รู้ว่าต้องทำปฏิบัติตัวยังไงอะไรเพื่อให้เราแบบเฮงเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับฝากขอบคุณทาง GMM Grammy แล้วก็ทาง True และ DTAC ด้วยนะครับที่จัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับทุกปีเลยนะครับผมได้พาไปเที่ยวกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณมากนะครับสวัสดีครับ